ค่ะเราก็นำเครื่องประดับขึ้นมานะคะแล้วก็ล้างในน้ำเปล่าที่เป็นน้ำธรรมดาที่ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ ค่ะ ล้างคราบผงซักฟอกออกนะคะ จะเห็นว่าเครื่องประดับนะคะใหม่แวววาวเหมือนซื้อมาวันแรกเลยค่ะ โดยไม่ต้องใช้แปรงขัดเลยนะคะนี่เห็นไหมคะความแวววาวนะหลังจากนั้นเราก็จะเช็ดด้วยผ้าแห้งหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้ทุกท่านคะ ดูการสาธิตแล้วเนี่ยอยากได้ผงซักฟอก Easy Plus Perfect Clean ไปล้างเครื่องเพชรเครื่องประดับที่บ้านหรือยังคะ ค่ะต่อไปเป็นการสาธิตการทำความสะอาดคราบฝังแน่นบนเนื้อผ้า อุปกรณ์ในการสาธิตการสลายคราบฝังแน่นในเนื้อผ้าประกอบไปด้วยผงซักฟอก Easy Plus Perfect Clean และผงซักฟอกตามท้องตลาดอีก2ยี่ห้อ เราจะใช้ผงซักฟอกของบริษัทยักษ์ใหญ่จากต่างประเทศนะคะและนี่ก็ของบริษัทยักษ์ใหญ่ในตลาดเมืองไทยเรานะคะ ไม่ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะค่ะแล้วมีแก้ว3ใบพร้อมกับน้ำแล้วก็มีผ้าที่เปื้อนผ้าเปื้อนสิ่งสกปรกนะคะแล้วก็ยังมีช้อนนะคะ ค่ะขั้นตอนนะคะเราจะตักผงซักฟอกทั้ง3ชนิดใส่ลงไปในปริมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะคนค่ะเพื่อให้ผงซักฟอกเข้ากับน้ำนะคะ คนเพื่อให้ผงซักฟอกเข้ากับน้ำค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราก็จะใส่ผ้าที่สกปรกซึ่งเราเตรียมเอาไว้3ชิ้นนะคะเป็นผ้าเปื้อนทิงเจอไอโอดีนค่ะ3ชิ้นด้วยกันนะคะ ค่ะหลังจากที่ ผงซักฟอกละลายเข้ากับน้ำได้เป็นอย่างดีแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะนำผ้าที่เปื้อนสิ่งสกปรกซึ่งเราเตรียมเอาไว้แล้วเป็นผ้าเปื้อนทิงเจอไอโอดีนนะคะใส่ลงไปในภาชนะพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะเรามาดูพลังในการซักกันนะคะว่าผงซักฟอกยี่ห้อไหนจะสามารถซักผ้าได้สะอาดกว่ากันนะคะ เราก็เอาช้อนกดเอาไว้นิดหนึ่งผงซักฟอกของเรานะคะมีเอนไซม์ช่วยย่อยคราบสกปรกถึง3ชนิดด้วยกันนะคะ ดูสิคะว่าของใครจะซักได้สะอาดกว่ากันนะคะ ปลดรอสักครู่นะคะไปเมาส์กันก่อนค่ะเลยาก็จบไปแล้วจะเมาส์เรื่องอะไรกันดีล่ะคะนะคะเหมาะกับแม่บ้านที่แบบว่าขยันน้อยชอบคุยอะค่ะดิฉันชอบคุยมากเลยนะคะแช่ผ้าเสร็จแล้วก็ไปคุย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 ข้างบ้านกลับมาผ้าสะอาดเลยลองดูนะคะ สีก็เริ่มแตกต่างกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะพลังในการซักนะคะ คุยยังไม่ทันจบเลยนะคะผ้าของเราก็สะอาดสดใส แล้วนะคะค่ะทุกท่านคะ เดี๋ยวเราจะมาชมการสาธิตช่วงต่อไปกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำผ้าทั้ง3ชิ้นนี้วางไว้บนกระดาษสีขาวที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ สังเกตนะคะว่าผ้า3ชิ้นนี้เราตัดมาจากผ้าชิ้นเดียวกันแต่ตอนนี้นะคะเหมือนผ้าคนละชิ้นเลยค่ะโปรดดูนะคะ ค่ะสีแตกต่างกันมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะว่า นี่ เห็นไหมคะ ยังทิ้งคราบสกปรกอยู่ส่วนผ้าของเรานะสะอาดสดใสเลยนะคะทุกท่านคะดูการสาธิตแล้วน่าใช้ไหมคะผงซักฟอก Easy Plus Perfect Clean นะคะ ต่อไปเราจะสาธิตประสิทธิภาพในการขจัดคราบสิ่งสกปรกนะคะ อุปกรณ์ในการใช้ก็ประกอบไปด้วยทิงเจอร์ไอโอดีนค่ะและน้ำที่เหลือจากการซักผ้าเมื่อสักครู่นี้นะคะอันดับแรกเราจะใส่ทิงเจอร์ไอโอดีนลงไปใน3แก้วในปริมาณที่เท่าๆกันก็คือ5มิลลิลิตรค่ะ เห็นไหมคะว่าของเรานะคะน้ำยังใสอยู่เลยนะคะ ชนิดที่2กับชนิดที่3เนี่ย ท่านลองดูสิคะ ขุ่นขนาดนี้ท่านกล้านำเสื้อผ้าชุดโปรดลงไปซักไหมคะไม่กล้า ไปได้เลยค่ะไปได้เลยนะคะหมดประสิทธิภาพในการซักเรียบร้อยแล้วส่วน ชนิดนี้ น้ำสีนี้ท่านกล้าที่จะนำชุดโปรดลงไปซักไหมคะ ไม่กล้านะคะ ลองอีกสักนิดหนึ่งก็ได้เผื่อมีผ้าที่ไม่ค่อยโปรดสักเท่าไหร่นะคะเอาละค่ะต่อไปนะคะเราจะเอาสิ่งสกปรกก็คือทิงเจอร์ไอโอดีน10มิลลิลิตรใส่ลงไปในภาชนะทั้งสองพร้อมๆกันค่ะ คนสักหน่อยนะคะของเรายังใสอยู่ส่วน ยี่ห้อนี้นะคะ น้ำสกปรกขนาดนี้ท่านกล้าที่จะนำชุดโปรดลงไปซักไหมคะถ้าไม่กล้านะคะเชิญไปเลยนะคะนี่เห็นไหมคะทุกท่านขาผงซักฟอกของเรานะคะน้ำยังใส ยังสามารถนำชุดโปรดของเราลงมาซักได้อะเราจะลองเติมอีก10มิลลิลิตรนะคะ เติมลงไปอีกเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำก็ยังสะอาดอยู่นะคะก็สามารถซักผ้าได้ในปริมาณที่มากกว่าผงซักฟอกชนิดอื่นนะคะทุกท่านค่ะ เมื่อดูการสาธิตแล้วเนี่ย ตัดสินใจซื้อผงซักฟอก Easy Plus Perfect Clean ไปซักชุดโปรดที่บ้านดีไหมคะ ค่ะท่านก็ได้ชมการสาธิตไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ตัดสินใจซื้อผงซักฟอก Easy Plus Perfect Clean ไปซักชุดโปรดกันตั้งแต่วันนี้ดีไหมคะ หลังจากซักผ้าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะต้องมาปรับผ้านุ่มน้ำยาปรับผ้านุ่มตามท้องตลาดมีมากมายหลายยี่ห้อค่ะแต่ส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยเข้ากับน้ำนะคะการที่น้ำยาปรับผ้านุ่มไม่เข้ากับน้ำเนี่ยแล้วเรานำผ้าลงไปปรับผ้านุ่มลงไปเนี่ยมันจะทำให้ผ้าเราเนี่ยเป็นจุดๆๆเพราะน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะจะทำให้ผ้าเราเนี่ยเป็นจุดแล้วก็เป็นด่างนะคะส่งผลให้ชุดโปรดของเรานะคะไม่กล้าใส่ต่อไปเลยเพราะว่าสีมันจะไม่เสมอกันนะคะวันนี้ดิฉันขอแนะนำน้ำยาปรับผ้านุ่ม Easy Plus สูตรเข้มข้นค่ะ คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์นะคะเป็นสูตรเข้มข้นเป็นสารสกัดจากธรรมชาติขจัดแบคทีเรียป้องกันกลิ่นอับชื้นช่วยถนอมใยผ้าให้อ่อนนุ่มและคงความหอมนานเป็นสัปดาห์เลยค่ะ อุปกรณ์ในการสาธิตการทดสอบการละลายน้ำนะคะ ประกอบไปด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่ม Easy Plus สูตรเข้มข้นค่ะและน้ำยาปรับผ้านุ่มตามท้องตลาดนะคะ แล้วก็ยังมีแก้วอีก4ใบใส่น้ำเปล่า2ใบค่ะแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอีก2ใบนะคะขั้นตอนการสาธิตนะคะเราจะนำ น้ำยาปรับผ้านุ่มทั้ง2ชนิดเทลงไปในแก้วทั้ง2ใบเลยค่ะให้ท่านสังเกตการละลายเข้ากับน้ำนะคะ ค่ะของ Easy Plus สูตรเข้มข้นของเรานี้นะคะละลายเข้ากับน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะยกให้ดูได้เลยนะคะทุกท่านค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มไม่เข้ากับน้ำแบบนี้นะคะเรานำผ้าลงไปแช่ ผ้าเราจะเป็นด่างค่ะเป็นจุดเป็นด่างนะคะส่งผลให้ชุดสวยของเราเกิดการเสียหายได้ดังนั้นทุกท่านขาเห็นแบบนี้แล้วตัดสินใจรีบซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม Easy Plus สูตรเข้มข้นไปใช้กันตั้งแต่วันนี้ดีกว่านะคะเพื่อให้ชุดสวยของท่านใช้ได้อีกนานค่ะ ค่ะ หลังจากชมการสาธิตแล้วคงช่วยให้ท่านตัดสินใจง่ายขึ้นในการเลือกซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม Easy Plus สูตรเข้มข้นของ Kangzen นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ซักผ้าแล้วก็ปรับผ้านุ่มกันเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมารีดผ้ากันนะคะ ในการรีดผ้าเนี่ยเราก็ต้องการประหยัดแรง ประหยัดค่าไฟ แล้วก็ประหยัดเวลา ดังนั้นเราก็จะต้องมีสิ่งที่มาช่วยเรานะคะ ก็คือน้ำยารีดผ้าเรียบที่มีคุณภาพดี วันนี้ดิฉันขอแนะนำน้ำยารีดผ้าเรียบ Easy Plus ค่ะ คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์นะคะ ปราศจากส่วนผสมของแป้ง เพราะน้ำยารีดผ้าเรียบเนี่ยถ้ามีแป้งผสมอยู่นะคะ จะทิ้งคราบขาวหลังการรีดผ้า แล้วก็จะทำให้ผ้าเนี่ยเหลือง ผ้าก็จะเป็นดวง แล้วก็จะทำให้ผ้าเนี่ยหยาบ กรอบแล้วก็กระด้างค่ะ ถ้าท่านใช้ผลิตภัณฑ์รีดผ้าเรียบของเรานะคะ ท่านจะไม่พบกับปัญหานี้เลยค่ะ และคุณสมบัติต่อไปของน้ำยารีดผ้าเรียบนี้นะคะ ก็คือรีดรื่น รีดง่าย เสื้อผ้าจะอยู่ทรงค่ะ เราจะทำการสาธิตทดสอบว่ามีแป้งผสมอยู่ในน้ำยารีดผ้าเรียบหรือเปล่านะคะ อุปกรณ์ในการสาธิตนะคะ ก็ประกอบไปด้วยน้ำยารีดผ้าเรียบ Easy Plus ค่ะ และน้ำยารีดผ้าเรียบตามท้องตลาดนะคะ แล้วมีแก้วอีก 4 ใบนะคะ ใบแรกนี่เราจะใส่น้ำเปล่านะคะ ใบที่ 2 เราจะใส่น้ำที่ผสมแป้งมันอยู่แล้ว เราจะใช้แป้งมันในการสาธิตนะคะ แล้วก็ยังมีแก้วใบที่ 3 นี่เราจะใส่น้ำยารีดผ้าเรียบของตามท้องตลาดค่ะ ส่วนแก้วใบนี้เราจะใส่น้ำยารีดผ้าเรียบของเรานะคะ เราจะใช้ทิงเจอร์ไอโอดีนในการสาธิตค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มทำการทดลองโดยการหยดทิงเจอร์ไอโอดีนลงไปในน้ำเปล่าแก้วนี้ค่ะ 10 หยดค่ะ ลองดูนะคะ สีของทิงเจอร์ไอโอดีนเมื่อผสมกับน้ำเปล่าจะเป็นสีแบบนี้นะคะ ที่ไม่มีแป้งผสมอยู่ จะเป็นสีของทิงเจอร์ไอโอดีนค่ะ แล้วเราก็จะหยดลงไปในน้ำที่มีแป้งผสมอยู่ 10 หยดเช่นเดียวกันค่ะ ให้สังเกตสีนะคะ ว่าแป้งผสมกับทิงเจอร์ไอโอดีนจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรค่ะ เราจะทำการคนเลยนะคะ คนเลยนะคะ ค่ะ แป้งผสมทิงเจอร์ไอโอดีนจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มๆนะคะต่อไปเราจะมาหยดทิงเจอร์ไอโอดีนลงในน้ำยารีดผ้าเรียบทั้งสองชนิดนะคะจะหยดลงในน้ำยารีดผ้าเรียบ Easy Plus ก่อนค่ะ 10 หยดเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าไม่มีแป้งผสมอยู่ก็ไม่เปลี่ยนเป็นสีเข้มนะคะจะเป็นสีทิงเจอค่ะและเราก็จะทำการหยดลงในน้ำยารีดผ้าเรียบตามท้องตลาดนะคะ10 หยดเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราก็จะคนค่ะ ช้อนอันโน้นค่ะ เห็นไหมคะว่า น้ำยารีดผ้าเรียบตามท้องตลาดจะ มีแป้งผสมอยู่จะเป็นสี ม่วงเข้มๆแบบนี้นะคะ ค่ะท่านก็ได้ชมการสาธิตการทดสอบแป้งผสมในน้ำยารีดผ้าเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปว่าน้ำยารีดผ้าเรียบตามท้องตลาดมีแป้งผสมอยู่ค่ะส่วนน้ำยารีดผ้าเรียบ Easy Plus ไม่มีแป้งผสมอยู่ทุกท่านคะตัดสินใจที่จะเลือกน้ำยารีดผ้าเรียบ Easy Plus ไปดูแลชุดสวยของท่านได้หรือยังคะสำหรับการสาธิตได้เสร็จสิ้นลงแล้วขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาทำการสาธิตให้กับเราค่ะขอขอบคุณท่านคาวสตาวนัทเดชธนพัฒน์ค่ะ ค่ะการสาธิตผลิตภัณฑ์ก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะแต่ผลิตภัณฑ์ของเรายังไม่หมดค่ะยังเหลือผลิตภัณฑ์ล้างจานนะคะซึ่งดิฉันก็เคยใช้น้ำยาล้างจานมาหลายยี่ห้อแล้วนะคะปรากฏว่าไม่ประทับใจเลยหลังจากที่ดิฉันได้ใช้น้ำยาล้างจาน Easy Plus Clear สูตรขจัดกลิ่นคาวนะคะประทับใจมากและอยากจะ แนะนำ คุณสมบัติดีๆให้กับทุกๆท่านนะคะเป็นน้ำยาล้างจานที่มีคุณสมบัติในการขจัดกลิ่นคาวขจัดคราบไขมัน